สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของแม่จ๋าของคุณกันต่อ มากันที่ธาตุสุดท้ายนะคะธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิก เป็นการอัปเดตสถานการณ์รักการงานการเงินชีวิตโดยรวมๆของคุณ ถ้าเจออะไรอาจารย์จะบอกแล้วกันนะจ๊ะ โอเคไหม มาที่1ถึง16 1ถึง16 กันยานี้ ในเดือนกันยาคุณจะพบเจอจะเจออะไรบ้างในเดือนนี้นะ เป็นการดูดวงทั่วๆไป วันที่อาจารย์วันวางไว้ใต้คลิปแล้ว คุณเกิดวันที่เท่าไหร่ อยู่ในราศีอะไร อยู่ในธาตุของอะไร ไปหาดูที่ใต้คลิปนะคะ อาจารย์วางไว้ให้ ดูได้ทั้งแบบลัคนาราศี แล้วก็ คนที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีนี้ก็ดูได้เช่นเดียวกันอย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณมันคือดวงทั่วๆไปนะจ๊ะ น้ำกรกฎมีนพฤศจิกอ่ะมาดูกันสิว่าสถานการณ์ในเดือนนี้ของคุณจะเป็นเช่นไร Strength เป็นพลังงานหลัก The Death มาเป็นพลังงานข้างเคียงทีเดียว <laughs> พลังงานหลักพลังงานข้างเคียง เดี๋ยวอาจารย์วางไพ่ให้หมดก่อนนะคะ เดี๋ยวอาจารย์วางไพ่ให้หมดก่อน อ่ะโอเค วางไพ่ให้หมดแล้ว ไพ่ใบแรกของคุณคือ Strength คุณอาจจะดีลกับราศีสิงห์ราศีพฤศจิก ราศี กุมนะคะ หรือคุยกับใครก็ได้ อันนี้เป็นการอ่านโดยรวมๆ เพราะฉะนั้นคุยกับใครก็ได้ ไพ่ใบแรกคือ Strength คือความอดทน การปรับตัว การอดทน การมีความมานะพยายามที่คุณจะทำอะไรก็ตาม ให้มันผ่านพ้นไปให้ได้ Strength คือคนเก่ง คนที่ปรับตัวเก่ง เรียนรู้ หรือควบคุมสถานการณ์ได้ทุกอย่าง มีความชาญฉลาด ชีวิตตอนนี้มันไม่ได้โรยมาด้วยกลีบกุหลาบ และยังต้องต่อสู้และดิ้นรนต่อไป แต่คุณจะใช้ความชาญฉลาดของคุณ ใช้ไหวพริบปฏิภาณของคุณ เพื่อที่จะ ดำเนินชีวิตต่อไป คุณกำลังจะอดให้พยายามอดทนอดกลั้นกับสิ่งยั่วยุต่างๆ ไม่ว่าจะสิ่งยั่วยุนั้นมาจากอะไรก็ตามนะคะ อาจจะมีคนแทงข้างหลังนินทาว่าร้ายเรา ใส่ร้ายป้ายสีเราก็มีเหมือนกันไม่ใช่ว่าไม่มี คนรักเป็นร้อย คนเกลียดเป็นล้าน <laughs> น้ำกรกฎมีนพฤศจิก คุณอาจจะเป็นคนที่มีความเก่งและเป็นคนที่มีความสามารถเฉพาะด้านเฉพาะทาง เพราะฉะนั้นคนรักก็เยอะนั่นแหละ คนเกลียดก็มี ระวังเรื่องของขโมยขโจรจะขึ้นบ้านของหาย โทรศัพท์หายของหายหลงลืมอะไรไว้ก็ตามให้ระมัดระวังเรื่องตรงนี้ให้ดีนะจ๊ะ เรื่องคนที่อาจจะแทงข้างหลังเราก็มีพวกคนรอบข้างใครล่ะเพื่อนร่วมงานเพื่อนเพื่อนคนที่อยู่รอบข้างนี่แหละ นะจ๊ะไพ่ของการโดนแทงข้างหลังมาเป็นพลังงานหลักหรือการโดนนินทาว่าร้ายโดนพูด ในทางที่เสียหายก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะแต่คุณยังมีพลังที่จะ control สิ่งต่างๆได้เอาอยู่เอาอยู่ Strength คือคนฉลาดเอาอยู่รู้จักปรับตัวกับอะไรก็ตามที่มันถาโถมเข้ามานะ ไพ่ของคนบางคนมีเกณฑ์ของการจบหรือการเลิก การออกจากงานก็ได้มีเกณฑ์ของการออกจากงานหรือมีความคิดที่จะออกจากงานก็เป็นได้เช่นเดียวกัน นะคะ ช่วงนี้อารมณ์ของคุณอาจจะมีการไปเจอพบปะพูดคุยจะเจอทานอาหารร่วมกันอยู่กับครอบครัวอยู่กันรวมตัวเป็นหมู่คณะ มีความสำเร็จดีในเรื่องของความสุขแต่มีอารมณ์ที่เบื่อหน่ายมันมีสี่ถ้วยมาตรงนี้ด้วยสี่ถ้วยคือความเบื่อความเซ็งกับสิ่งที่เป็นอยู่ไม่ว่าคุณจะเจออะไรที่มันเข้ามากระทบกระเทือนจิตใจหรือเจออะไรที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกหน่อยอารมณ์เซ็งมากๆนะคะ มันมีอะไรที่ไม่ลงตัวอีกมากมายที่คุณต้องคบคิดเพราะฉะนั้นก็ยังต้อง เซ็งต้องเบื่ออยู่อย่างนี้ อารมณ์ประมาณนั้น ถ้ามีหนี้สินอยู่หนี้สินก็ยากที่จะจัดการนะยังจัดการไม่ได้ยังเคลียร์ไม่ได้หมดอารมณ์ประมาณถึง ถ้าเป็นหนี้สินแต่คุณยังจะมีโอกาสได้รับข่าวดีถ้ามีคนไปตกงานแล้วไปสมัครงานมีโอกาสที่จะได้เริ่มงานใหม่ เป็นงานที่ดีเริ่มมีความหวังเริ่มมีข่าวดีถ้าคนไปสอบแข่งขันราชการหรือสอบเข้ามหาลัยก็มีโอกาสที่จะได้แต่คู่แข่งเยอะอยู่ให้มีความพยายามในการที่จะ มุ่งมั่นไปข้างหน้าถ้าคุณต้องการที่จะสอบได้ก็ต้องมุ่งมั่นอ่านตำราสู้กับผู้แข่งขันให้ได้เช่นเดียวกัน อาจจะมีข่าวร้ายของญาติผู้ใหญ่จากเป็นจากตายอะไรบางคนที่อาจจะได้รับข่าวไม่ดีจากเป็นข่าวทางไกลนะคะเป็นญาติผู้ใหญ่ก็ได้ เจ็ดดาบเป็นพลังงานหลักแบบนี้ ในเรื่องของความรัก ในเรื่องของความรักยังเป็นรักที่ไม่ลงตัวยังเป็นรักที่ไม่สามารถจะผสมประสานกันได้ด้วยดีในบางคนอาจจะเพิ่งเลิกลากับใครมาใหม่ๆแล้วก็ยังคงความเสียใจแต่คุณจะต้องอดทน แล้วก็ยังต้องอดทนกับการปรับตัวนี้นะคะ แต่บางคนที่เลิกกันไปมีการปิดกั้นอารมณ์ความรู้สึก หรือบางคนบล็อกไลน์บล็อกเฟซกันไปเรียบร้อยแล้ว คุณอาจจะดีลกับคนที่เขาอาจจะพูดไม่จริงกับเราก็ได้นะ เขาอาจจะต่อหน้าเราอย่างลับหลังอย่างพูดไม่ตรงกับใจ หรือทำสิ่งที่ เป็นการแอบย่องย่องทำอะไรลับหลังเรา อารมณ์ประมาณนี้ นะจ๊ะ ในด้านความรักต้องทบทวนดูดีๆว่า ความรักที่มีอยู่นั้นมันเป็นความรักที่จริงใจหรือเปล่า เพราะว่ามันมีไพ่ของเจ็ดดาบอะเจ็ดดาบคือการแอบย่องย่อง ทำอะไรลับหลัง คุณอาจจะทำอะไรลับหลังคนอื่นก็ได้นะไพ่เป็นไวเวอร์ซ่าได้นะ มีคนไม่จริงใจ มีคนพูดไม่จริง ในที่นี้ ซึ่งมันทำให้คุณต้องอดทนหรือปรับตัวกับนิสัยของเขา อารมณ์ประมาณใครบางคนมีครอบครัวแล้ว ถ้าคนบางคนมีครอบครัวแล้ว คุณอาจจะได้ไปทานอาหารใช้ชีวิตร่วมกันวางแผนอะไรเกี่ยวกับครอบครัวหรือการรวมตัวกันในหมู่ญาติพี่น้องได้ปรึกษาหารือนะคะ มีความสะดวกสบายในชีวิตของครอบครัวทีเดียว อารมณ์ประมาณนั้น ขอดู Strength ของคุณหน่อย Strength ของคุณคืออะไรน้ำ เจ็ดถ้วย ความรักของคนบางคนเจอสถานการณ์รักที่มันไม่ชัดเจน ถูกที่ ผิดเวลา ที่เนี่ยเจอกันแต่มันผิดเวลา มันไม่ใช่คนที่เราจะสามารถสร้างความสัมพันธ์และเป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนในอนาคตได้ บางทีก็ต้องยอมตัด กับสิ่งที่ไม่ถูกไม่ควร บางสิ่งบางอย่างที่ใจคุณคิดไว้ มันก็ไม่ได้เป็นดังใจปรารถนา ไม่ถูกที่นัก ไม่ควรนัก ต้องตัดสินใจเลือก ถึงเส้นทางเดินนั้น ไพ่ของ The Hierophant มามองถึงคุณอาจจะเป็นมีเกณฑ์ไปกันทำบุญ มีเกณฑ์ของการที่จะทำอะไรให้มันถูกต้องในสิ่งที่ผิด มีความรักก็สร้างความเสียใจให้กับคุณค่ะ ถ้าคุณมีความรักอยู่นั้นความรักยังไม่ได้สมหวัง ในบางคนเลิกลา ในบางคนห่างกันออกมา หรือในบางคนเพิ่งมาเรียนรู้ได้ว่าในความรักความสัมพันธ์นี้ มันอาจจะไม่เป็นความรักที่สามารถจะพัฒนาไปได้ มีความเสียใจกับอะไรบางสิ่งบางอย่างมีคนเข้ามาจีบด้วยนะ ถึงเวลาแล้วคุณต้องกลับมาอยู่คนเดียวเพื่อไต่ตองเพื่อมองไปถึงสิ่งที่คุณทำว่าสิ่งที่คุณทำหรือความรักที่คุณเจอเป็นความรักแบบไหน <coughs> คุณอาจจะเดียวกับ พฤษภ กุม น้ำกรกฎมีนพิจิก นี่คืออารมณ์ของคุณในเดือนนี้ รู้สึกหน่อยๆรู้สึกอาจจะมีคนมาพูดอะไรให้ร้ายหรือมีอะไรที่เราไปรับรู้ได้ยินเข้าหูเราทำให้เราไม่สบายใจก็ได้โอเคไหม อ่ะ ไปดูคนที่คุณรักกัน คนที่คุณรัก ชีวิตเขาเป็นไงคะคนที่คุณรักนะ Six of Cups คิดถึงคนรักเก่าอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมรุ่นสมัยเรียน คนที่มีอายุน้อยกว่าคนที่มีความแตกต่างระหว่างสถานะหน้าที่การงานสถานะหน้าที่การเงิน มันไปกันลำบากมันเหมือนขาวกับดำทีเดียวบางคนเดียวกับต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาวัฒนธรรม รักที่ยังไม่ลงตัวนักเขาอาจจะอยู่ในความรักความสัมพันธ์หรือตัวเขาเองอาจจะมีคนเก่าๆ ที่กลับมาแล้วเริ่มต้นใหม่กับเขาก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน การกลับมาของใครบางคน การกลับมาของใครบางคน คุณอาจจะดีลกับกรกฎ คนคนนี้เป็นคนฉลาดช่างเลือก มีคนในความสัมพันธ์สองคนขึ้นไป ในความรักความสัมพันธ์หนึ่งในความสัมพันธ์นี้มิอาจพัฒนาไปได้หนึ่งในความสัมพันธ์นี้มันเป็นตัวจริงอยู่อีกตัวหนึ่งเป็นตัวสำรอง อารมณ์นั้น เขามี The Lover รักที่เลือกไม่ได้ รักกันชอบกันหรือเปล่า เพราะไม่เลือกเลือกไม่ได้ มีสิ่งที่เขาต้องเลือกแล้วมันเป็นสิ่งที่เขาต้องเลือกแล้วมันมีสิ่งบางสิ่งที่ทำให้เขาต้องเสียใจในการเลือกครั้งนี้ คุณดีลกับผู้หญิงเก่งผู้ชายเก่งคุณดีลกับคนที่ มีความสามารถ คุณดีลกับคนที่ ค่อนข้างจะบางคนเป็นต่างชาตินะ เป็นคนที่มีความคิดมีตรรกะในตัวเองมีเหตุและผล ช่วงนี้เขาออกอาการนิ่งๆเงียบๆอยู่ในพื้นที่ของเขาโฟกัสกับเรื่องเงินเรื่องงาน นิ่งๆคุณอาจจะดีลกับราศีกัน จัสติกราศีตุล ในบางความรักความสัมพันธ์ดูแล้วมันไม่เท่าเทียมค่ะ ไม่ว่าฐานะที่มันเท่าเทียมความรู้สึกที่ไม่เท่าเทียมความรักที่ไม่เท่าเทียมก็เป็นได้ Justice มาบอกแบบนี้ถึงเวลาแล้วต้องหาข้อยุติหรือไกล่เกลี่ยหาข้อตกลงร่วมกันหรือไม่ ต้องถามใจคุณดูว่าคุณสองคนมีปัญหาสิ่งใดกันอ่ะขอดูซิว่า1 ถึง 16 นี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะไปในทิศทางไหนคะ น้ำกรกฎมีนพิจิก The Empress คุณอาจจะไปดีลกับแม่ของลูกใครสักคนก็อาจจะมีลูกแล้วเป็น single mom เป็น single dad เป็นคนที่มีหน้าที่ฐานะการงานที่ดีมีสตางค์ เครียด หรือคุณเป็นเครียดมากๆมีคนเครียดกินไม่ได้นอนไม่หลับรักครั้งนี้มีผลประโยชน์มีเงินทองไหมคะเกื้อหนุนจุนจัวกันในเรื่องของผลประโยชน์เรื่องงานไหม เราคบกับเขาเพราะว่าเขาเอื้ออำนวยประโยชน์ความสะดวกสบายในเรื่องของการทำงาน เหมือนทำงานร่วมกันแล้วก็ส่งเสริมกันในเรื่องของการทำงาน หรืออาจจะแบบ เงินผลประโยชน์เงินทองการ support ใดๆก็ตาม มันยังคงต้อง อยู่ มันคงต้องอยู่ในลักษณะของคนที่ ถ้าคุณวาดหวังอะไรไว้กับความสัมพันธ์เนี้ย มันยากนะ มันยาก มันมีทั้งคนที่ มันมีคนในหลายๆคนในความสัมพันธ์เนี้ย เจ็บสิบดาบ ถึงเวลาที่คุณต้องทบทวนว่า ความรักความสัมพันธ์นี้ มันเป็นความมั่นคงได้จริงๆหรือสำหรับชีวิต บางทีเราอาจจะมองว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ย มันไปกันได้มันมั่นคงได้ แต่ในระยะยาวๆ ดูความมั่นคงแล้วไม่ได้เพราะบางคนก็จบกันไปแล้วด้วย จบแบบจุกๆอ่ะ จบแบบเจ็บๆจุกๆอ่ะเพราะว่า ทบทวนแล้วคิดแล้ว มันมีคนในความสัมพันธ์มากเกินไปอารมณ์นั้น เขาคิดยังไงกับคุณคะ เขาคิดยังไงกับคุณคนที่คุณรักเขาคิดยังไงกับคุณคะ น้ำกรกฎมีนพิจิก King of Pentacles ค่ะ King ถือเหรียญ มีใครบางคนเป็นผู้ใหญ่นิสัยเด็กๆยอมหักไม่ยอมงอ ถึงเวลาที่ มันจะต้องตัดสินใจเลือกเดิน ความช่วยเหลือ ความเกื้อกูลซึ่งกันและกันการเป็นที่ปรึกษาซึ่งกันและกัน ความรักความสัมพันธ์ที่ต้องการกันไว้ เพื่ออะไรคนฉลาด ถ้าถามว่าความรักนี้จบหรือยังในคนบางคนนะยังไม่จบถ้ามองว่าความรักนี้มันจบไปแล้วจะมีคนทักกลับมาเป็นคนเก่าๆก็มีเป็นคนใหม่ๆก็มีเป็นคนที่ในความสัมพันธ์ ที่มันซับซ้อนก็มี มีคนฉลาดตรงนี้ค่ะ คุณอาจจะไปดีลกับครูบาอาจารย์ หรือคนที่ชอบสั่งชอบสอนชอบให้คำปรึกษาคนอื่นชี้แนะแนวทางให้กับชีวิตผู้อื่น แต่สงสัยว่าจะลืมชี้ชีวิตแนวทางให้กับตัวเขาเองแต่ที่เขาทำมาเนี่ยเขาก็ไม่ได้ลืมหรอกนะมันอาจจะเป็นเพราะว่าเขามีเล่ห์เหลี่ยม ทุกๆความสัมพันธ์หรือเล่ห์เหลี่ยมใน วิชาชีพสายงานคนฉลาด The Lover คุณเป็นรักที่เขาไม่เลือก โอเคไหม อ่ะ คุณหลักคิดยังไงกับเขา เลือกไม่ได้หรือไม่เลือก อะไรมันเจ็บกว่ากัน การที่เขาเลือกไม่ได้กับการที่เขาไม่เลือก คุณคิดยังไงกับเขา คุณอยากพัฒนา คุณอยากได้ความชัดเจนคุณไม่ชอบสถานการณ์ที่มันคลุมเครือ คุณอยากจะให้เขาพูดออกมาหรือเคลียร์ออกมาในสถานการณ์ครั้งนี้ว่าเราจะไปต่อหรือเราจะพอแค่นี้คุณจะได้หาทางออกกับความสัมพันธ์ของคุณถูกใครบางคนในที่นี้มีครอบครัวแล้วหรือต่างคนต่างมีครอบครัวค่ะ หรือเขาเป็นครอบครัวของคุณ อารมณ์นั้น <coughs> อ่ะ เขาจะ take action กับความสัมพันธ์นี้ไหม The Lover ด้ายแดงคล้องใจ King of Knight of Cup ความรักที่เขาเองยังไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรกับความสัมพันธ์นี้มีคนฉลาดมีคนมีตัวเลือกเยอะ มีรักครั้งนี้มีแต่ การวาดวิมานในอากาศ อยู่เพราะว่ามันมีผลประโยชน์ต่างตอบแทนซึ่งกันและกัน เหนื่อยกับความรักความสัมพันธ์แต่ก็วางลงไม่ได้ ทำพลันทำใจปรับร้านอ่ะถ้าถามว่าเขาจะ take ไหมมีโอกาสที่เขาจะ take ถ้าคุณไม่ take เขาก็ take นะมันเหมือนว่าความรักครั้งนี้มันไม่ดีหรอก แต่ก็พร้อมน้อมยอมรับปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขเขาอยากปรับปรุงเข้าใจกับคุณแล้วเขาอยากกลับมาแต่รักครั้งนี้มันไม่ได้เป็นรักที่เลือกได้จริงๆมันมีข้อตกลงร่วมกันหรือมันมีข้อที่ต่างคนต่างรู้ซึ่งกันและกันเอางี้เขารู้คุณรู้ในเหตุและผลในความสัมพันธ์นี้แต่ก็ยังอยากมีกันไว้ค่ะ คุณอาจจะเดียวกับเมถุน ธนูเทคไหม มีโอกาสของการปรับความเข้าใจกันใครบางคนจะกลับมา ถ้าเขาฝากบอกได้สิ่งที่เขาฝากบอกคืออะไร เขารักครอบครัว10ถ้วยหรือคุณเป็นครอบครัวของเขาการอยู่ร่วมกันการเป็นครอบครัวหรือถ้าเขามีครอบครัวแล้วสิ่งที่เขาโฟกัสคือครอบครัวเขารักพ่อแม่พี่น้องญาติเขา3ดาบ มันเจ็บกับคน3คน third ค่ะ third แน่นอน3ดาบมาแล้ว the third 10 ดาบโอ้โห ไม่มีอะไรเจ็บกว่า10 ดาบอีกแล้วนะจ๊ะอีหนูจ๋า รักครั้งนี้ต้องมองถึงศีลธรรมความถูกต้องด้วยถูกใจแต่มันไม่ถูกต้องมันควรไปหรือเปล่าต้องดูตรงนั้นถามว่าเขาอยากจะ ไปกับความรักครั้งนี้แต่เขามองว่าบางทีเขาอาจจะทำไม่ถูกไม่ต้องมีศีลธรรมในใจเหมือนแบบ เหมือนถ้าเขามีครอบครัวแล้วนะเขาก็มองว่าการที่เขาเดียวกับคุณหรือการที่เขามีคุณเข้ามาในความสัมพันธ์เนี้ยเขาก็รู้สึกผิดเขาไม่ได้มีความสุขหรอกมันรักไปช้ำใจ รักไปช้ำไปรักไปเจ็บไปมันไม่ได้มีความสุขเพราะว่าปลายทางแห่งความฝันคุณกับเขามันไม่มีวันเป็นไปได้ เขาไม่สามารถเลือกคุณได้คุณรู้เขารู้นั่นคือคำตอบใน EP นี้โอเคปะ อ่ะ ขอไพ่แนะนำค่ะ ความสัมพันธ์นี้ขอไพ่แนะนำหน่อย Page of Pentacles ค่ะ Page of Pentacles 7ไม้เท้ายังคงต้องรักษายังคงพยายามหวงแหนยังคงพยายามต่อสู้ กับปัญหาและอุปสรรค ยังคงมีความการทะเลาะกันความไม่เข้าอกเข้าใจ ยังคงอยู่ในสภาวะการนี้อยู่ นิ่งบางทีบางคนไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปไหว้พระมา เหนื่อยกับความสัมพันธ์แต่ก็วางลงไม่ได้จากใจยังนำมาซึ่งความเจ็บปวดความสุข The Chariot ความสุข กับความถูกต้องมันตีกันในใจ ไพ่เตือนว่าอะไรไพ่เตือนว่าบางครั้งความสุข มันมีความสุข แต่มันไม่ถูกต้อง มันก็ไม่ได้ทำให้ความรักนี่มันราบรื่นนะ มันรักใครสักคนแล้วมันสุขใจ แต่มันก็มีอีกใจหนึ่งที่ภาวะผวังว่าไม่นะมันไม่ถูกต้องไม่นะมันไม่ควรไม่นะรักครั้งใหม่เราจะไปด้วยกันไม่ได้ไม่นะเราทำผิดกับคนเก่าที่เขาคาราคาซัง อารมณ์ประมาณอย่างนั้นอารมณ์มันตีกันวุ่นวายไปหมดเลย อารมณ์ประมาณไพ่บอกว่า บางสิ่งบางอย่างต้องใช้ใจที่เข้มแข็งมากพอกับสิ่งที่เข้ามายั่วยุ ไม่ว่าจะอะไรที่เข้ามายั่วยุคุณความต้องการความอยากความปรารถนา ที่มันไม่ถูกต้อง คุณต้องทนกับสิ่งที่เข้ามายั่วยุพวกนี้แล้วผ่านไปให้ได้เพราะถ้ามันทนไม่ได้คุณก็จะกลับไปอยู่ใน third ซึ่ง third นั้นคุณก็รู้ว่ามันไม่ได้มีความสุขเลยสักนิดเดียว คนที่เป็น third อาจจะไม่ใช่คุณก็ได้อาจจะเป็นเขาคนนั้นที่มีเจ้าของก็ได้หรืออาจจะเป็นคุณที่มีเจ้าของก็ได้แต่ third แบบเนี้ย มันไม่ได้มีความสุข มันครึ่งครึ่งกลางๆสุขแต่ไม่สุด สุขแต่สุขเพียงเล็กน้อยเท่านั้น คิดดูว่าคุณจะอยากได้ความสุขที่ยั่งยืนและถาวรหรือความสุขที่ นิดหน่อย แต่ทุกข์ล้วนๆอันนั้นคุณต้องเป็นฝ่ายเลือกน้ำโอเคไหม ในเดือนนี้สถานการณ์ของคุณยังคง หงุดหงิด ยังคงต้องต่อสู้กับใจของตัวเอง ยังคงต้องต่อสู้กับความต้องการของตัวเองให้ได้ คุณถึงจะสงบสุข ถ้าใจคุณไม่สงบสุข ดูแล้วก็เกิดความวุ่นวายแน่ๆวุ่นวายใจความเสียใจความทุกข์ใจ แล้วก็ต้องมีปัญหา เตือนถึงปัญหาที่ค้างคาที่ยังไม่สามารถจัดการได้เพราะคุณไม่แก้ที่ต้นเหตุนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ